บางคนอาจจะมีคำถามว่าร้านจูนจานดำให้ แล้วถ้าเปลี่ยนเป็นจานแดงใช้ได้ไหมมาดูกันมา เอาใหม่นะ เสียบจานแดง นี่คือจานแดงนะเป็นสายอีกเส้นหนึ่งสายสีขาว อันนี้เพิ่งจะจูนจานดำมาหมาดๆนะ ดูซิว่าเปลี่ยนเป็นจานแดงไปแล้วจะได้ไหมจำลองว่าลูกค้าซื้อไปปุ๊บที่บ้านเป็นจานแดงเปิดกล่องออกมาเสียบปลั๊กใส่สายอากาศ ยันจานดาวเทียมเสียบปลั๊กแล้วก็เสียบ HDMI ดูซิว่าลูกค้าจะดูได้เลยไหมถ้าเป็นจานแดงนะ มาดูภาพกัน ระบบมันก็จะเจอแล้วก็จะอัปเกรดให้อัตโนมัติลูกค้าก็ไม่ต้องกดปุ่มอะไรเลยเสียบปลั๊กแล้วก็รอเหมือนเดิม เรียบร้อยสำหรับคนที่ใช้จานแดงแค่เสียบปลั๊กไปเสียบสายสัญญาณรอแป๊บหนึ่งระบบมันจูนให้อัตโนมัติแล้วก็ดูได้ทันทีเลยสำหรับลูกค้าที่สนใจนะกล่อง BSI S2X นะรุ่นนี้นะใช้ได้ทั้งจานดำแล้วก็จานแดงนะทางร้านจูนมาให้เรียบร้อยแล้วเสียบปั๊บดูได้ทันทีกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับส่วนถ้าใครสนใจวิธีการติดตั้งหน้าจานก็กดติดตามร้านไว้ด้วยนะครับ
Constant streaming connection. Dreams, dreams, calling dreams, receivers grace.